ครับ สวัสดีครับพ่อน้องครับ ครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ครับ วันนี้มากับอ้ายชายเพิ่นครับ บ่าวดิน ดินอีสานครับ มาหาอ้ายชายลาวอีกคือเก่าครับพี่น้อง ครับ เข้าป่าหาหน่อไม้ครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิหมานคือบ่หมานครับ ครับพี่น้องครับ พ้อหน่อเต่าเพิ่นแล้วครับ เต่ากำลังงามครับ กำลังงามครับพี่น้อง เบิ่งครับ ครับ เฮาก็วิธีครับคือคอยสับเบิ่งครับพี่น้อง สับเบิ่งหม่องใดเพิ่นแก่เพิ่นอ่อน ครับ สับยามเบิ่ง ครับ เบิ่งนะครับเด้อ ครับ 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 กำลังงามครับพี่น้อง ครับละ ครับ หน่อพอดีพอดีครับ งามแฮง ครับ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เป็นหน่อเหี่ยวของเพิ่นครับ ครับ หน่อเหี่ยวครับพี่น้อง พอดีเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ ครับผม นะ หน่อกำลังพอดีแฮงครับ ครับ ย่างเลาะต่อกันอีกคราวกันครับพ่อน้อง ครับ มาพ้ออีกแล้วหน่อหนึ่งครับพ่อน้องครับ ครับ สงสัยสิหมานอยู่พ่อน้องมื้อนี้ครับ เพราะว่าบ่เห็นฮอยคนเข้าเลยครับ ครับ เอาขวดเบิ่งแซะเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเลิกปานใด โอ้ หน่องามครับพ่อน้อง ครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิไปทางใดครับ ครับ หน่อกำลังงามครับพี่น้อง งามแฮง ครับพ่อน้อง โอ้ยครับ พ้อหน่อบักใหญ่เลยครับบัดนี้ ครับ เบิ่งเบิ่งครับ เพิ่นเอิ้นครับ ส่วนมากคันออกอยู่ไกลกอจังซี่ครับพ่อน้อง หน่อเพิ่นสิสมบูรณ์แน่ ครับ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งนำกันครับ หน่องามงามครับพ่อน้อง ครับ ตานเบิ่งครับว่าเพิ่นสิ ความแก่ความอ่อนเพิ่นสิอยู่เลิกปานใดครับพ่อน้อง ครับ หน่อกำลังพอดีครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ฮิมเซครับพี่น้อง หม่องหาหน่อไม้คู่มื้อครับพี่น้อง บรรยากาศงามหลายครับ อ้ายบ่าวดินเพิ่นกำลังโศกอย่างใหญ่ครับ
หาหน่อไม้พ้อหน่อไม้ใหญ่เหรอครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพ้อหน่อไม้ใหญ่แล้วครับ มาเรียนรู้นำเพิ่นครับพี่น้อง ครับ ประสบการณ์ก็ยังบ่มีหลายครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งไว้แน่ก็แล้วกันครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับพี่น้อง ครับ ครับ ย่างเลาะไปเลยครับ มีแต่กอหน่อไม้ครับพี่น้อง หลายแฮงครับ นี่แหละบรรยากาศรอบๆ หม่องหากินครับ ครับ <laughs> ย่านแต่เมินลง ตัวรวยลงเซ่พี่น้อง <laughs> ครับ ย่างเลาะไปจะข้าวกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ มาพ้ออีกแล้วครับ สามหน่อครับ มันอยู่ใกล้ๆ กัน ครับ หน่อบ่ใหญ่ครับปานใดครับ แต่ว่าหน่องามๆ ครับพี่น้อง หน่อกำลังงามครับ เป็นเต่าเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละครับ เต่าหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับพี่น้อง ครับ กำลังงามครับ สองเต่า เต่านั้นเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดครับ เอาเพิ่นไว้เป็นกกเป็นกอเพิ่นซะ ครับ ย่างต่อไปกันครับพี่น้อง ครับผม ครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ครับ อยู่ในๆ พุ้นครับ ครับ หาเหลี่ยมหาลายเพิ่นก่อน ครับ หน่อเต่าครับพี่น้อง ครับผม กำลังงามครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มาพ้องามขนาดครับ ใส่ลายอยู่ โอ้ย จะเป็นมันออกหลายครับ ทั้งหน่อน้อยหน่อใหญ่ครับพี่น้อง ครับ หน่อน้อยก็มี หน่อใหญ่ก็มีครับ โอ้ย กำลังงามครับพี่น้อง ครับ หน่อพอดีครับ ครับ เลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หน่อน้อยก็ขึ้นเป็นกกเป็นกอต่อไป ครับละ งามแฮง ครับ หน่อกำลังงามครับพี่น้อง ครับ เบิ่ง โซ่เบิ่ง เพิ่นสิใหญ่ปานใด หวายคืองามโพโล ครับ หาเหลี่ยมหาลายครับพี่น้อง ครับ กำลังงามครับ ครับ หน่อเหี่ยวก็แบบใหญ่ครับเลยพ่อพี่น้อง ครับ ใหญ่แฮง ครับ กำลังพอดีครับ พอดีเผาซุป ซุปเคี่ยน ซุปแซ่บๆ ครับพี่น้อง ครับ หาเลาะอีกข้าวครับ ครับ อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ มันไปหลีอยู่เด้ นะครับ หลีอยู่เด้ ใบไม้ ครับ หน่อเต่าเด้อครับ พอดีแกง ครับ ครับผม กำลังพอดีครับ กำลังงาม โอ้ย ครับพี่น้องครับ หน่องามครับ งามแฮงครับ หน่อนี่ เบิ่งละ ครับ เป็นตาหน่อใหญ่ครับ มันส่วนมากเกิดอยู่ไกลกอจังซี่ หน่อเพิ่นจะงามอยู่ครับ จะอวบๆ ครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่เลิกปานใดครับ นี่ หน่องามๆ ครับ งามแฮง ครับ กำลังพอดีครับ หน่องามแฮงครับ ครับ เอาแล้วเฮาก็ถมไปครับพี่น้อง ครับ เพื่อเพิ่นสิได้เกิดขึ้นอีกครับ เทื่อหน้าเฮาก็สิได้มาหาคือเก่าครับ ครับ รออีกสักคราวครับพี่น้อง ครับ ผมมาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ครับ เป็นหน่อเต่าครับ หน่อเต่ากำลังพอดีครับพี่น้อง สองหน่อ ครับผม หน่อกำลังงามครับ พอดีแฮง ครับ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เป็นเต่าของเพิ่นครับ ครับผม ครับ ครับ นี่อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง หน่อเหี่ยวครับ หน่อไม้เอาไปเผาครับพี่น้อง เผาสุก แล้วคนเพิ่นก็เอารุ่นนี้ครับ ไปเคี่ยนไว้ เป็นไปถนอมอาหารครับ บางคนเพิ่นก็เผาไว้ เผาไว้แล้วเคี่ยน เคี่ยนแล้วไปนึ่งครับ ผู้นึ่งไว้ก็มีครับ กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง ครับผม ครับ มาพ้ออีกแล้วครับ หน่อกำลังงามครับพี่น้อง ครับ หน่อพอดีเอาไปเผา ครับผม เป็นไงล่ะ สีสันเพิ่นครับ งามดีหลาย ครับ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ หน่อใหญ่ดีอยู่ครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าครับ โอ้ย หน่อครับ หน่อบักใหญ่หนึ่ง กำลังพอดีครับพ่อน้อง ครับนะ กำลังงามครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ ถือว่าเข้ามาถืกหม่องอยู่ คนบ่ได้เข้าครับพ่อน้อง หน่อกำลังพอดีครับพ่อน้อง ครับ สานเบิ่งว่าเพิ่นความแก่ความอ่อนเพิ่นอยู่ส่ำใด ครับผม กำลังงามครับ ครับ เบิ่งพ่อน้องครับ กอหน่อยๆ เพิ่นก็อยากเป็นหน่อคือกันครับพ่อน้อง ครับ สองหน่อกำลังงาม กำลังพอดีครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ปานใด ครับ เบิ่งเพิ่นสิ หน่อเพิ่นสิอยู่เลิกปานใดครับ แก่อ่อนปานใด ครับผม ครับพ่อน้อง ครับ กำลังงามครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ ครับ กำลังพอดีครับ
พี่น้องครับ เบิ่งหน่อไม้หน่อนี่ครับ
เบิ่งครับ เบิ่งครับพ่อน้อง
อาจสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ แต่ว่า
ครับ เพิ่นปลายเพิ่นโผล่ส่ำนี่สิส่ำใดเนาะ
นั่น
โอ้ กำลังงามครับ กำลังงาม เบิ่ง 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 ครับ เบิ่งนำกันครับพ่อน้อง มาเบิ่งว่าหน่อเพิ่นสิลงเลิกส่ำใดครับ
การสับหน่อไม้ก็สับสลับไปจังซี่เด้อครับ
ครับผม กำลังแห้ง กำลังงามครับ
นี่
โอ้ย ครับ
งัดเสียมให้งัดไปจังซี่เด้อครับ ถ้างัดลงเสียมจะหักครับ
งามแฮงครับพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ โอ้
สวยเลยครับ
ครับ สิกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้พออยากพอกินอยู่ครับพี่น้อง ครับ ก็พอได้เมือฝากเมือต้อนพ่อแม่อยู่เฮือนอยู่ซานครับ ครับ เล่นจนเมื่อยแอแหล่ครับพี่น้อง บ่น้อยปานใดครับ แต่ว่าย่างเลาะไปเลาะมา แรกๆ แฮงดีอยู่ บัดดนไปดนไปแล้ว โอ้ยครับ ย่างจนสิย่างไปบ่ได้ครับพี่น้อง ครับ พอได้อยากได้กินครับ ครับ ก็สิกลับแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันครับ ครับ ก็กราบขอบพระคุณครับพ่อพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชม ครับ มากดไลค์ กดติดตามให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวโตก็สิกลับแล้วครับมื้อนี้ ครับ มาหาอ้ายชายลาว อ้ายดิน ถิ่นอีสานเฮาครับ มาฝากตัวฝากตนนำเพิ่นครับ ช่องเจ้าของยังน้อยๆ ครับ วันนี้ถือว่าหากะปักเสาครับพ่อพี่น้อง ครับ ก็ฝากให้พ่อพี่น้องติดตามเป็นกำลังแฮงใจครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดก็กราบขออภัยหลายๆ กันแล้วกันครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อใน มีสิ่งใดที่พ่อพี่น้องติชมมาก็สิคอยปรับปรุงให้มันดีขึ้น ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบายครับ